เออ ไม่ใช่สิ คือว่า แต่งงานกับฉันไหมคะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำมังงะเรื่องแต่งงานที่ว่านี่เรื่องจริงเหรอครับ เป็นมังงะลิขสิทธิ์ใหม่ของค่ายรักพิมพ์อีกเช่นเคย ราคาเล่มละ เก้าสิบห้า บาท เป็นแนว love comedy เรื่องย่อมีอยู่ว่าฮอนโจจิริกะสาวออฟฟิศในตัวเมืองผู้แสนจืดจางและเข้ากับใครไม่เก่ง ใช้เวลาเสพสุขในแต่ละวันกับการดูแผนที่ เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมงานของเธอ โอฮาระทาคุยะ ที่ขอแค่ได้อยู่กับแมวที่เลี้ยงก็พอใจแล้ว จนกระทั่งได้รู้ว่าคนโสดอาจจะโดนจับย้ายไปประจำที่ต่างประเทศ เธอจึงนำแผนสมรสปลอมไปเสนอแก่ทาคุยะ เป็นเหตุให้ทั้งคู่ต้องแต่งงานกันอีกใน สามร้อยหกสิบห้า วัน หนุ่มแว่นทาสแมวกับหญิงสาวผู้ชอบแผนที่ งานแต่งที่แสน comedy ในยุคเรวะ เล่มที่หนึ่ง แต่งงานกับฉันไหมคะ เพื่อปกป้องชีวิตสันโดษของพวกเรา เจ ที ซี ฝ่ายวางแผนโปรเจกต์ ตรงนี้เงียบจังเลยอ่ะ เฮ้ย โอฮาระ โอฮาระ
ครับ คือครับ
โปรแกรมทัวร์หน้าร้อนจัดตามนี้โอเคแล้ว confirm กับทางโรงแรมไว้เลย
คือคือครับหัวหน้า
ตอบให้มันหนักแน่นหน่อย สบตาแล้วค่อยพูดด้วย
คือครับ
อย่ามัวแต่ใจลอยสิ งานนี้ยุ่งยุ่งอยู่นะ
ไม่ได้ใจลอยสักหน่อย เรากำลังคิดอยู่ต่างหากล่ะว่าควรจะตอบกลับไปว่าอะไรดี ถ้าเราตอบไปอีกสักวิหนึ่งก็ให้คำตอบดีๆได้แล้วแท้
โอฮาระไปเล่นเบสบอลกัน โอฮาระทำการบ้านมาเปล่า ได้ไปซื้อโปเกมอนมาไหมอะทำไมเอาแต่เงียบเล่า
ๆเราเน่ะเป็นพวกตามบทสนทนาไม่ค่อยทัน เลยพลอยรู้สึกว่าตัวเองใช้ชีวิตอืดอาดไปด้วย หืมไงคือคุณฮอนโจจิ สวัสดีครับ บริษัท เจ ที ซี โอฮาระครับ ผมตั้งใจทำงานอยู่นะครับ ไม่ได้อู้เลย ไฮ กลับมาแล้วคามะ เอ๊ะ มากินเร็วเข้า
แมว
เฮ้ย อร่อยไหมคามะ วันนี้ทำอะไรบ้าง
แมว
คามะ วันนี้ฉันน่ะโดนคุณโจจิจ้องอีกแล้วล่ะ คนคนนั้นเป็นรุ่นพี่เราหนึ่งปี เอาแต่ข่มขู่ด้วยสายตาอยู่เรื่อยเลย บอกกันตรงๆก็ได้แท้ๆ แต่ถ้าได้ยินจากปากก็คงเจ็บน่าดู
แมว
เฮ้ย คามะคุง ฉันทำงานเข้าปีที่สี่แล้ว เมื่อไหร่จะทำงานได้ดี ไม่ต้องโดนดุกับเขาสักทีเหรอครับ ถามแมวไปก็เท่านั้นสินะ เฮ้ย คามะอย่าไปแทะเสื้อโค้ทสิ มานั่งดูทีวีด้วยกันตรงนี้เร็ว ได้อยู่กับคามะแบบนี้สบายใจที่สุดแล้วล่ะ
ตอนเช้า วันที่หนึ่งของบริษัททัวร์เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาด
โอ้โคมิยะจังเนี่ยร่าเริงจังเลยนะ
เอ้า ไปเอาไม้ถูมาเร็ว
ฉันยังแหงไม่หายเลย ทุกคนร่าเริงกันดีจัง บริษัทเรามีแต่คนหนุ่มสาวยกเว้นฝ่ายวางแผนโปรเจกต์นะนะ เห็นว่าพรุ่งนี้จะมีคนจากบริษัทแม่มาเหรอ
ใช่ใช่แปลกเนอะ
จากบริษัทแม่เหรอ ใครกันนะ ฮะไง คุณฮอนโจจิ ผมไม่ได้อู้นะครับ กำลังทำความสะอาดอยู่นะ หัวใจจะวาย
เผลอไปทำให้ตกใจอีกแล้วหรือเปล่านะ เขาคงคิดว่าเราเป็นคนน่ากลัวแน่เลย เพราะเราชอบจ้องคนอื่นด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ถึงจะไม่ได้ตั้งใจจ้องก็เถอะ แต่จะให้พูดออกไปก็ลำบาก อ๋อเออ ขอโทษนะคะคุณฮอนโจจิ
ผมไปทำอะไรไม่ดีไว้หรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะคะ แต่ไม่ได้ยิ้มเฉยๆเอง เอาเถอะ ไม่จำเป็นต้องลงทุนอธิบายให้ฟังซะหน่อย แถมเราก็ไม่ได้อยากจะสนิทด้วยอยู่แล้ว
มุมแผนที่ พอดีร้านเราเลิกขายแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งหมื่นแล้วนะครับ
เกิดขึ้นจนได้ มือถือเดี๋ยวนี้ก็ดูแผนที่มาตราส่วนขนาดใหญ่ได้แล้วนี่เนาะ ทั้งที่ดูแผนที่บนกระดาษดีกว่าแท้ๆ เฮ้ย อ่าได้อยู่คนเดียวสักที ถ้าเป็นฝ่ายวางแผนโปรเจกต์ก็คิดว่าจะได้นั่งดูแผนที่อย่างเดียว แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้นเลย โอ้ สนุกได้ขนาดนี้ในราคา สี่ร้อยสามสิบห้า เยน แผนที่นี่สุดยอด
เออ
ก่อนอื่นเช้านี้ คุณมามารุจากบริษัทแม่มีเรื่องสำคัญจะกล่าวกับทุกคนค่ะ
คนจากบริษัทแม่ที่พูดถึงกันเมื่อวานเหรอ เออขอบคุณในความทุ่มเทนะครับทุกคน เออผมมามารุจากบริษัทแม่ครับ พอเข้าสู่ยุคเรวะ เอ่อ การแข่งขันก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว บริษัทของเราก็เลย เอ่อ
ตั้งแต่หน้าร้อนเป็นต้นไป เจ ที ซี จะรุกตลาดในรัสเซียค่ะ
เฮ้ย
เนื่องจากรัสเซียเป็นประเทศที่เข้าถึงง่ายในแถบยุโรป ส่งผลให้ไม่กี่ปีมานี้ ในเมืองฮาบารอฟกับเมืองวาราดีวอสต็อกเป็นที่นิยมมากขึ้น ดังนั้น เราจึงจะส่งใครสักคนในสาขานี้ให้ไปประจำตำแหน่งหัวหน้าในสาขาเอียครุสซึ่งสร้างเสร็จในปีหน้า
วะ วะ ว่าไงนะ เอียคุตเหรอครับ
และรหัสท่าอากาศยานเมืองเอียคุตคืออะไรนะ ที่ไหนล่ะนั่น
เอียคุสเมืองในเขตไซบีเรียนี่
การย้ายสถานที่ทำงานคนเดียวจะได้ที่ไกลหน่อย ก็เลยต้องการคนสมัครที่เป็นคนโสด มีใครอยากเสนอตัวไหม
คนโสดเหรอ
เงยงั้นฉันรอดแล้วล่ะ ไปสิไซโต้
ไม่มีใครอาสาเลยสินะ เออ อืม อะไร
อะไร
เผื่อผมไปไม่ได้ครับ
โอฮาระที่ว่าไปไม่ได้คืออะไร
คือว่าผมเลี้ยงแมวอยู่ ก็เลยย้ายไปไหนไม่ได้ครับ
หา แมวเหรอ เหตุผลแบบนั้นมันฟังไม่ขึ้นหรอกนะ
เออ อืม เออเด็กสมัยนี้เป็นงี้กันเลยเหรอครับเนี่ย
นานๆที่จะเปิดปากก็นึกว่าจะพูดอะไร เห็นงานเป็นอะไรกัน ทุกคนไปนอนคิดดูแล้วกัน ยังไงก็ต้องมีใครไปสักคนอยู่แล้ว
อ่าไซบีเรียเหรอ งานเข้าแล้วสิ จะว่าไปทำไมเราถึงพูดเรื่องแบบนั้นออกไปกันนะ คุณคุโรคาวะเป็นคนดุๆด้วย แบบนี้คงโดนถีบไปไซบีเรียแง่ นี่ออกมาเร็ว แกบาดเจ็บอยู่ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวหรอก ออกมาเถอะ เอ้ย คามะ อยู่หรือเปล่า ไม่อยากไปไซบีเรียเลย
จากนี้ไปเอียครุสตั้ง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโล ไกลเกินไป ขนาดอยู่ญี่ปุ่นเรายังสื่อสารกับใครไม่ค่อยได้ ให้ไปไซบีเรียมีหวังตายพอดี อีกอย่างยุงที่นั่นก็น่ากลัวด้วย ทำไงดีอะนี่เป็นปัญหาชี้เป็นชี้ตายเลย แต่คิดไปก็เท่านั้น ใช่ว่าจะมีเส้นสายในบริษัทซะหน่อย ทั้งที่ทุกมุมโลกก็ดูน่าสนใจเมื่อมองจากแผนที่ แต่พอเป็นสังคมจริงกลับไม่สนุกสักนิด เฮ้ยไซบีเรียจะหนาวหรือเปล่านะ
กลัวโรงพยาบาลใช่ไหมคามะ แต่เท่านี้ก็ไม่ต้องไปอีกสักพักแล้วล่ะ จะกลับเลยไหม หรือว่าจะเดินทอดน่องในสวนสาธารณะต่อดี เอ๊ะ คุณฮอนโจจิ
อ๊ะ
แบบไม่สิ จะลนทำไมอ่ะ วันนี้วันหยุดจะอู้ยังไงก็ได้ แถมยังได้จังหวะพอดีด้วย เออ คุณฮอนโจจิ ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมานะครับ
เอ๊ะ
ผมว่าจะลาออกครับ
จะลาออกแล้วเหรอคะ
ครับ ตั้งใจว่าจะบอกคุณคุโรคาวะวันจันทร์นี้นะครับ เถอะถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออ ที่จะออกนะ ก็เพราะแมวสำคัญกว่าเหรอคะ
เอ๊ะ อ่ะ นั่นสินะครับ มันเริ่มจะเผยหางให้เห็นแล้วด้วย
หางเหรอ
เจ้านี่โดนแมวตัวอื่นรังแกนะครับ ตอนผมไปเจออยู่ในสภาพสะบักสะบอมแล้ว ต่อให้ผมเป็นคนเก็บมันมาเลี้ยง แต่มันก็ไม่ยอมเปิดใจให้เลย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ก็ยอมเผยหางให้เห็นแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ผมทิ้งเจ้าหนี้ไปไม่ได้หรอกครับ
ไม่มีคนช่วยดูแลเหรอคะ อย่างแฟนหรือครอบครัว
อ่าไม่มีครับ คนที่ว่ามาน่ะ เออขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่มีใครคบ
อะคือว่า
เออ
รู้หรือเปล่าคะว่าที่เอียคุสช่วงหน้าร้อนมีอุณหภูมิเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ องศาแล้วค่ะ ค่อนข้างอบอุ่นทีเดียว
หืม
เออไม่ใช่สิ คือว่า แต่งงานกับฉันไหมคะ เพื่อปกป้องชีวิตสันโดษของพวกเรา
มีคนเคยกล่าวว่าการแต่งงานคือหลุมศพของชีวิต ในขณะเดียวกันก็มีคนบอกว่าการแต่งงานคือเส้นชัยของชีวิตเช่นกัน แต่ความจริงแล้วการแต่งงานหาใช่หลุมศพและเส้นชัย แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ต่างหาก นี่คือเรื่องราวการผจญภัยของหนุ่มสาวผู้รักสันโดษ
สาขาเอียคุสเปิดทำการในอีก สามร้อยหกสิบห้า วัน